เรือขนส่งเอเชียเทค สาทร อยู่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาท่านผู้ชมนี่ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยามีเรือขนส่งแบบนี้เอเชียเทค โอ้โหนักท่องเที่ยวก็เยอะมากพอสมควรนะท่านผู้ชมเด้อ วันนี้ก็ เยอะมากพอสมควรโอ้เป่านกหวีดแล้ว ล่องแม่น้ำเจ้าพระยามีเรือขนส่งเอเชียเทคสาทร นั่งฟรีขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้โห เขาเจ้ากำลังเตรียมตัวจะลงมาแล้ว ลงแล้วลงแล้วท่านผู้ชมขึ้นมาจากเรือเนาะ ภาษาลาวว่าลงจากเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อ ภาษาไทยเขาบอกว่าขึ้นมาจากเรือ เรือข้ามฟากร้อยห้าสิบคน น่าจะบ่ถึงร้อยห้าสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เขาเจ้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย แต่อยู่อยู่มองเรือนี่เขาบ่ให้ถ่ายเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แหละเขาเจ้าก็เดินมาช้อปปิ้งอยู่เอเชียทิกท่านผู้ชม ขึ้นมาจากเรือแล้วก็ให้ฝรั่งต่างชาติชาวญี่ปุ่นเดินลงไปต่อเลยท่านผู้ชม โอ้ ขึ้นเรือก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะยังบางคนเดินยืนถ่ายรูปกันอยู่เนาะ อันนี้ก็เดินลงเรือข้ามฟาก ชาวญี่ปุ่นชอบ ชอบนั่งเรือฝรั่งก็ชอบนั่งเรือเหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือข้ามฟาก เขาเจ้าก็เที่ยวกันแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้ ตอนขาลงเรือเนี่ย ก็บ่หลายปานใดเนาะบ่บ่ฮอดร้อยห้าสิบคน แต่หัวค่ำเนี่ยช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยน่าจะเยอะ แต่นี้สองทุ่มเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะเห็นชิงช้าสวรรค์สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมอยู่เอเชียทิกนี่ท่านผู้ชม โอ้โห เป็นหม่องต่อแถวต่อคิวอยู่นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเห็นเรือใบโบราณสวยงามมากๆเลย ชาวญี่ปุ่นหรือเปล่าเดินไปนี่ท่านผู้ชม โอ้สุดยอดมาก ตรงนี้สวยงามจริงๆ ตรงนี้จะเห็นเด่นมากเลยชิงช้าสวรรค์แล้วก็โลโก้เอเชียทิกท่านผู้ชม ป้ายเอเชียทิกนี่ จะเห็นเด่นมากสวยงามมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้สุดยอดจริงๆเขาจะมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ่ายรูปกันเยอะมาก
เปิดมากูเจอเลย